17 เมษายน 2565 ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย แอนติเฟคนิวส์เซ็นเตอร์ไทยแลนด์ ระบุว่า จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ เรื่องรัฐบาลจะจัดเก็บภาษี 30% สำหรับบุคคลที่ไม่มีสามี ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมสรรพากร กระทรวงการคลัง พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นเท็จ กรณีที่มีการโพสต์ในเฟซบุ๊กโดยระบุว่า ใครไม่มีสามีให้รีบหาไว ๆ นะคะ เดี๋ยวจะโดนภาษี 30% ทางกรมสรรพากร กระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและชี้แจงว่า ข้อมูลข้างต้นไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด ผู้เสนอข้อมูลมีเจตนาทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และสร้างความสับสนในสังคม กรมสรรพากรทำหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรตามประมวลรัษฎากร ไม่มีมาตรการจัดเก็บภาษีตามข้อมูลที่มีการเผยแพร่ ดังนั้น ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศ หรือโทร 1161 ค่ะ สาวๆทุกคนสบายใจได้นะคะ ยังไม่มีการเก็บภาษี 30% สำหรับคนโสดค่ะ